สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าขออนุญาตทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องทหารหน่อยเนาะโอ้โหมีทำคลิปนู่นคลิปนี่เยอะแยะไปหมดวันนี้ขอทำคลิปเกี่ยวกับทหาร เพราะว่าได้มีหลายท่านถามมาเยอะมากครับว่าจ่าไอ้สีทองสีแดงมันมีความหมายอะไรยังไงเนี่ยโอ้โหมันมีพิเศษมีข้ออะไรพิเศษอะไรหรือเปล่าเนี่ยที่ผมไม่รู้หรือว่ามันมีความหมายอย่างไร โอเค วันนี้จ่าจะจัดให้จะเจาะลึกและก็ชำแหละทุกอย่างว่าทองกับแดงมันหมายความว่าอย่างไร <laughs> โอเคครับ ทุกคนเริ่มจากแดงหมด ย้ำทุกคนเริ่มจากแดงหมด แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าใจว่าสีแดงมันมีความหมายอย่างไร สีทองมีความหมายอย่างไรจ่าอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่า แต่ละขีดนะฮะตรงแขนนะไม่ใช่ตรงบั้งเนี่ยนี่คือยศเนาะไอ้ตรงแขนเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นขีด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 เนี่ย1ขีดเท่ากับ4ปี ของจ่ามี5ขีดก็5 4 20แปลว่าจ่ามีอายุราชการ20ปีขึ้นไป แต่ยังไม่เกิน24เพราะถ้า24ก็จะเป็น6ขีด เริ่มใหม่เห็นไหม ก็แปลว่าถ้าจ่าอายุจ่าบรรจุมา23ปีนิดๆก็แปลว่าจ่าต้องมี5ขีดเพราะยังไม่ครบจริงๆแล้วถ้าอยู่ประมาณไม่กี่เดือนก็จะครบ24ปีจ่าก็จะมี6ขีดแต่ออกก่อนเกษียณก่อนนะครับออกมาก่อนแต่ไม่เป็นไรก็คืออย่างที่จ่าบอก1ขีดเท่ากับ4ปีถ้าจ่านับไม่ผิดนะ1 2 3 4พี่เพื่อนสนิทของจ่าโดนคนด้านข้างเนี่ยนะที่เป็นสีแดงเนี่ยนะน่าจะมี6ขีดถ้าจ่านับไม่ผิดตาไม่ค่อยดีละ ถ้าเขา6ปีก็แปลว่า24ปีเขาเป็นทหารมา24ปีนิดๆแต่ยังไม่เกิน28แปลว่าเราเข้าใจกันละ โอเคคราวนี้กลับ มาทำความเข้าใจระหว่างทองกับแดง ทุกคนเริ่มแดงหมดจ่าเริ่มแดงหมดนะครับ แต่เมื่อครบ12ปีเมื่อไหร่ก็คือ3ขีดขึ้นไป นะครับ13ขีดขึ้นไป จะกลายเป็นทอง นะฮะไม่ต้องงง3ขีดเป็นทอง3ขีดเป็นทองอ้าวจ่า แล้วไอ้พี่เพื่อนข้างของจ่าล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขามีตั้งมากกว่า3ขีดแต่ทำไมมันยังแดงอยู่ <laughs> 3ขีดเป็นทองและก็ไม่มีความผิดวินัย แค่นั้นแหละครับ3ขีดขึ้นไปและไม่มีความผิดทางวินัยหรือขึ้นศาลทหารมาก่อน นะครับอันนี้คือพูดหมายถึงว่าไปขึ้นศาลทหารแล้วคุณมีความผิดหรือ เกิดอะไรขึ้นสักอย่างที่คุณทำผิดตกบกพร่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสายงานของคุณ คุณก็จะถูกดึงทองออกไป ในกรณีของเพื่อนจ่า หลังจากที่เขาบรรจุมาแล้ว 12 ปี อาจจะช่วง 12 ปีจนถึง 20 ปีอะไรก็ว่ากันไป เขาก็คงประสบบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เขาถูกดึงทอง นั่นแหละครับ แค่นั้นแหละ แต่ถ้าใครมี2ขีด แดง เพราะว่ายังไม่ถึง 12 ปี ถ้าถึง 12 ปีแล้วไม่เคยมีคำมีไปขึ้นศาลทหารหรืออะไร หรือมีผิดทางวินัยนะครับ หรือโดนลงโทษจากศาลทหาร ก็จะเป็นทอง แต่พอคุณ ข้ามมา 3 ขีดละ 12 ปีขึ้นไป แล้วเหมือนพี่ข้างๆเพื่อนจ๋าเนี่ยนะ แล้วแกมีแดงแปลว่าแกสายเฟี้ยวฟ้าวแกคงไปต่อยสัญญาบัตรอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนในหนังไง <laughs> แต่นี่ครับนี่คือความเป็นมาครับ มันก็จะไม่เป็นทอง นะ ทองก็มาจากการที่ 12 ปีขึ้นไป ไม่มีความผิดทางวินัย แล้วก็ ทำตาม ข้อบังคับต่างๆ ของกองทัพที่มีให้ พี่คนข้างๆจ่าเขาเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวอารมณ์เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวนะก็เลยถูกดึงทองออก ถ้าเราจำหนัง คิวบาจูเนียร์เอ้ยอะไรนะ Medal of Honor Man of Honor ที่เป็น นักประดาน้ำนะครับ ก็ Master Chief ท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็น Master Chief แล้วถูกลดขั้นมาจนเป็น Senior Chief แล้วก็กลายเป็น Chief คือลดขั้นจากพันจ่าเอกมาเป็นพันจ่าโทแล้วก็พันจ่าตรีนะครับ ถูกลดขั้นออกมา แล้วเขาก็เคยมีทองมาก่อน แต่กลับกลายเป็นสีแดงเพราะเขามีโทษผิดทางวินัย โอ้โห วันนี้ก็หวังว่าจะมาตอบคำถามให้หลาย ๆ ท่านที่มีความสงสัยและความสนใจเกี่ยวกับเครื่องแบบทหารอเมริกา เฉพาะทหารเรือนะครับ แต่กองทัพบก กองทัพอากาศ แล้วก็นาวิกโยธินก็จะมีจุด ที่แตกต่างกันไปจากกองทัพ แต่นี่คือเฉพาะชุดของกองทัพเรือเท่านั้นครับผม